สวัสดีค่ะช่อง Channel Mint 10 Coin นะคะ วันนี้มิ้นพาเพื่อนๆมาที่วัดสุทัศน์เทวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ มากับเฮียกับป้า วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ 2567 ที่วัดเขาก็มีจัดงานสงกรานต์ด้วยนะ และวันนี้มิ้นกับเฮียแล้วก็ป้านะคะ เราจะมาทำบุญสังฆทานกันที่นี่ค่ะ ที่วัดสุทัศน์นะคะ ในวันสงกรานต์ 2567 นี้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินหาที่ถวายสังฆทานก่อนนะ คือคนเยอะมากเลยก็ไม่รู้ว่าที่ถวายสังฆทานอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็เข้าไปในอุโบสถหลังใหญ่อันนี้เลยนะคะ เห็นด้านหลังขององค์พระประธานองค์ใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ ก็เดินเลาะๆกันไปนะคะ หาที่จุดถวายสังฆทานจ้า ถือว่าได้มาทำบุญในช่วงปีใหม่ไทยก็เป็นวาระที่ดีมากเลยนะคะ ผู้คนมากมายเลยที่มาทำบุญที่วัดนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะคะ อยู่ในกรุงเทพก็มาที่นี่กันเยอะพอสมควรเลย รวมถึงคนที่เป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วนะ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จ หามุมถ่ายรูปเล่นนะคะ ก็มีมุมที่สวยๆเยอะมากเลยค่ะ บริเวณวัดนะคะ มีมุมของพระอุโบสถสวยงามเลย ถ่ายรูปออกมาสวยงามเลย และนี่จะเดินไปตรงโซนที่เขามีจัดงานสงกรานต์นะคะ ก็คือบริเวณที่มีซุ้มขายของค่ะ อยู่ในบริเวณวัดนะคะ อยู่ในรั้ววัดอย่างนี้เลยนะคะ ของกินแบบเพียบๆเลยค่ะ มีของกินสไตล์โบราณด้วยนะคะ รวมถึงสไตล์สมัยใหม่ปัจจุบันของเรานี่เองนะคะ เหมือนกับตลาดนัดก็มีพิธีการนะคะ มีก่อเจดีย์ทรายด้วย ดูเป็นยุคสมัยที่เข้ากับการโบราณสงกรานต์เลยจริงๆนะคะ ในยุคโบราณที่มีการก่อเจดีย์ทราย และข้างในบริเวณนี้ก็ยังมีบริเวณให้มาถวายสังฆทานอีกจุดอีกด้วยนะคะ และยังมีพิธีเปิดแบบนางสงกรานต์และมีคนมาแสดงแต่งชุดแบบเป็นโบราณโบราณแบบนี้นะคะ อันนี้มิ้นท์กับเฮียแล้วก็ป้าเรากำลังเดินออกมาข้างนอกค่ะ บริเวณเสาชิงช้านะคะ อันนี้ด้านนอกวัดแล้วนะคะ อยู่ติดกับวัดเลย เดินข้ามฝั่งมาเขามีจัดนิทรรศการเป็นเทศกาลงานสงกรานต์อีกด้วยนะคะ มีซุ้มอาหารขายเพียบๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ช่วงที่มิ้นท์กับเฮียและป้ามานะคะ เป็นช่วงที่ยังแดดร้อนอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่มีผู้คนเดินมาตรงนี้ คาดว่ากลางคืนน่าจะแบบยิ่งใหญ่เลย แล้วของกินเขาก็เริ่มขายกันบางส่วนแล้วนะคะ ทั้งๆที่เวลายังไม่เย็นมาก ตกเย็นคงแบบว่าพึบพับสนุกสนานน่าดู และนี่เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ งานใหญ่โตอยู่ค่ะ หาของกินนะคะ ดูว่ามีอะไรกินบ้าง ของกินน่ากินมากๆเลยค่ะ สไตล์โอท็อปอะไรอย่างนี้มีด้วยนะคะ ผัดไทยนะคะ ก็มีจ้า ซูชิก็มีนะคะ ข้าวขาหมูก็มี ขนมแบบงานวัดก็มีค่ะ และมิ้นกับเฮียนะคะ เราก็มาสะดุดกันอยู่ที่ ร้าน ไอศครีมนะคะ มาถึงแล้ว เป็นร้านไอศครีมแบบสไตล์โอท็อปนะคะ โอ้โห น่ากินมาก ได้รับการันตีจากครัวคุณต๋อยเลย เป็นไอศครีมแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไอศครีมโบราณกะทิ รวมไปถึงไอศครีมรสสตรอเบอรี่ที่ใช้ความหวานจากหญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ ชื่อร้านไอดินนะคะ แถมโรยข้าวด้วย ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นไอศครีมที่มีคนหันมาสนใจและกินกันมาก มิ้นกับเฮียก็ได้ลองรวมถึงป๊าก็ได้ลองด้วยติดใจกันมากเลยค่ะ รสชาติดีสุดๆเลย ต้องแวะมากินบ่อยๆเลยอย่างนี้นะ กลับเข้ามาในวัดต่อนะคะ ผู้คนก็มาทำพิธีนะคะ สวดมนต์นะคะ ไหว้พระนะคะ รวมไปถึงเราก็มาดูก่อกองทรายด้วยนะคะ มีข้าวแช่ด้วยค่ะ ข้าวแช่โบราณนะคะ แล้วก็ก่อกองทรายค่ะ มีรางวัลที่1 รางวัลที่2 รางวัลที่3 รางวัลชมเชยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ผู้ที่ประกวดฝีมือดีมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตะการตามากๆเลยค่ะ โอ้โห รวมไปถึงศิลปะการวาดภาพด้วยนะคะ เป็นอะไรที่สนุกสนานมากเลยค่ะ กับช่วงประเพณีวันสงกรานต์ 2567 สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มิ้นด้วยนะคะ